จริง texture คือได้เลยแอบ healthy นิดนะท่านบอกว่าเจอ่ะก็ไม่รู้กลิ่นหอมกระทะขึ้นมาเลยอ่ะจริงคำใหญ่มาก สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ ต้อนรับเทศกาลถือศีลกินเจนะครับ มีร้านหนึ่งเพิ่งไปเห็นลายแทงมาก็เลยเอ้ยอยากมาลองนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านชิจูย่าอาหารเจสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อยู่แถวถนนทรงวาดนะครับ ถ้าใครขับรถมาก็จะมีลานจอดรถของช้างนะครับ อยู่หน้าปากซอยเลยนะครับ ถ้าเกิดใครจะนั่งแท็กซี่เหมือนไบรอันก็ได้นะครับ ก็ อาหารแรกที่สั่งมาแล้วนะฮะ อันนี้คือปลาดิบเจ ดูหน้าตาสิ มีความแบบค่อนข้างแบบใกล้เคียงของจริงมาก เดี๋ยวจะลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ซาชิมิแซลมอนเจก่อนนะครับ เดี๋ยวจิ้มโชยุลงไปเนาะ เดี๋ยวชิมว่าเป็นไงนะ texture คือได้เลย มีความกรึบๆ เดาว่าน่าจะมีส่วนผสมของบุกจนทำให้มันแบบ เด้ง ดึงขนาดนี้ อ่ะ มากุโร่ทูน่ามั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาดิบแบบไหนเนาะ แต่ว่าก็มีความสีน้ำตาล texture ตัวเนี้ย มันจะต่างจากตัวมากุโร่กับ กับแซลมอนเนาะ ก็มันจะมีความแบบ เหมือนบุกใสๆที่มีความแบบ หนึบกว่า texture ได้จิ้มโชยุก็คือได้เลย มาครั้งแรกพยายามสั่งเมนูที่มีดอกจันนะครับ ก็ถัดมาคือนี้นะครับ นี่คือฟองเต้าหู้ห่อแฮมนะครับ ก็เป็นฟองเต้าหู้สาหร่าย แล้วก็มีแฮมเจมีผักต่างๆ แล้วก็มาพร้อมน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่า รสชาติเป็นยังไงนะฮะ นี่จิ้มไปละ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มบ๊วยเจียติดหวานนิดๆ ฟองเต้าหู้ทอดมากรอบๆ แล้วก็มี สาหร่ายที่กรอบเหมือนกัน แล้วข้างในเนี้ยมีแฮมก็จริงแต่ว่ามันจะมีผักต่างๆด้วยกินแล้วก็จะมีความเออแอบ healthy นิดนะ อันนี้ก็ ดีนะ คือเรียกว่าใครชอบของทอดแล้วก็อยากได้ผักด้วย อันนี้ก็คือจะแบบว่าเหมาะสมเลย อืม อันนี้คือปลาไหลโรยงานะครับ ย้ำว่าทุกอย่างเป็นเจนะ ดูหน้าตาดิ น่ากินมาก ดูดิ มาเป็นเงี้ย ดูดิ ปลาไหลโรยงาเนี่ย ท่านบอกว่าเจอ่ะก็ไม่รู้นะ texture คล้ายปลาที่หนึบหนึบ แต่ที่โรยงาเนี่ยมันเหมือนเป็นน้ำราดที่ผสมขิงอะได้กลิ่นขิงอะอืม แต่รสน้ำขิงนี่ก็แบบรสอ่อนๆกินง่ายผัดหมี่เจนะครับขึ้นดอกจันก็อยากรู้ว่าเอ้ยมันจะขนาดไหนกัน เนาะเดี๋ยวชิมผัดหมี่เจกัน อือหือ กลิ่นหอมกระทะขึ้นมาเลยอ่ะจริงๆ เฮ้ย หอมกระทะเป็นเมนูง่ายๆรสกลมกล่อมรสอ่อนๆรสไม่ไม่จัดมากแต่กินได้เพลินๆอืม จากไข่ทอดรสแต่รู้สึกว่าเออมันอ่อนไปถ้าผัดหมี่เจผัดหมี่จีนๆก็รสไตล์เนี้ย รสไม่จัดปรุงน้อยๆกินง่ายๆ ไปร้านอาหารญี่ปุ่นไบรอันสายของทอดต้องสั่งสิ่งนี้ฮะเทมปุระรวมทอดเธอดูชามใหญ่มาก ชามใหญ่จริงๆแล้วแป้งก็คือแบบเทมปุระที่แท้ทรูมาก แล้วนี่จะให้ดูสิ่งนี้ นี่คือกุ้งเจจ้ะ เทมปุระกุ้งเจจ้ะดูสิเป็นตัวกุ้งไม่รู้คุณมองเห็นไหม เดี๋ยว ยังร้อนกรุ่นมาก อันนี้ก็มีทั้งผักทั้งกุ้งเจเนาะนี่เป็นของทอดที่แอบ healthy มันมีผักนี่ ขอจิ้ม น้ำจิ้มก่อนเนาะนี่ อืม ร้อน กุ้งเจก็มีความแบบเหมือนบุกกรึบๆแล้วก็แป้งเทมปุระก็คือใช่เลย น้ำจิ้มเทมปุระรสจะอาจจะอ่อนนิดนึงนะ แต่คือเทมปุระที่ใช่อ่ะ อย่าว่าร้านเจ ร้านญี่ปุ่นบางร้านทอดเทมปุระแล้วแป้งอะแบบ ไม่ได้แบบเนี้ย อืม ชิจูย่าอาหารเจสไตล์ญี่ปุ่นถือเป็นอีกร้านที่น่ามาลองมากๆเลยแต่วันนี้มาคนเดียวสั่งได้แค่นี้จริงๆยังมีอื่นมากเช่นอ่ะซูชิ นะมากิก็มี ข้าวหน้าอะไรเงี้ยก็มีของทอดของย่างและอีกหลายเมนูมากยังไงใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนาะหรือว่าใครเหมือนไบรอันอะชอบไปลงนะศาลเจ้าโจซือกงตลาดน้อยเดินจากตรงนั้นมาประมาณสิบนาทีก็ถึงร้านนี้แล้วอะก็สามารถแวะมาลองกินอาหารเจสไตล์ญี่ปุ่นกันได้ที่นี่ครับชิจูย่าครับสุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram แล้วก็ TikTok ด้วย อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ